กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว SAITAME ทุกคนนะครับผม วันนี้ SAITAME จะทำการรวบรวมรายชื่อของนักเรียนโรงเรียน UA สาขาฮีโร่ห้องเรียน A ในการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia และเรียงลำดับตามเลขที่ของพวกเขามาให้พวกคุณได้รับชมกัน ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ มาเริ่มกันที่เลขที่ 1 อย่างอาโอยามะยูกะที่เขานั้นมี character เป็นเหมือนหนุ่มที่หลงตัวเอง และชอบคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าชายอยู่ตลอดเวลา โดยอาโอยามะนั้นเป็นนักเรียนที่มักจะโผล่มาสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้อย่างเสมอ โดยอัตลักษณ์ของเขาก็คือเลเซอร์ที่ทำให้เขานั้นสามารถยิงเลเซอร์จากสะดือของตัวเองได้ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีและการเคลื่อนที่ แต่ถ้าหากเขานั้นใช้อัตลักษณ์ของตัวเองมากเกินไป ก็จะทำให้ตัวของเขานั้นปวดท้องหรือเกิดอาการท้องเสียได้นั่นเอง ต่อมาเลขที่ 2 อาชิโดมินะสาวน้อยที่มีทั้งเส้นผมและสีผิวเป็นสีชมพู โดยเธอนั้นเป็นสาวขี้เล่นและรักสนุกเหมือนเด็กๆ แต่ก็ดูน่ารักและเป็นธรรมชาติมากๆ อัตลักษณ์ของเธอก็คือการสร้างกรดออกจากร่างกายของเธอ เพื่อใช้ในการโจมตีและการเคลื่อนที่ โดยที่เธอนั้นสามารถควบคุมความเข้มข้นของกรดได้อย่างอิสระนั่นเอง ต่อมาคนที่ 3 อาซุยซึยุ สาวน้อยที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับกบ ซึ่งอาซุยนั้นเป็นคนที่มีไหวพริบดี ช่างสังเกตตลอดเวลา และเป็นมิตรกับทุกคน จุดเด่นของเธอก็คือ ไม่ว่าเธอจะใช้อัตลักษณ์หรือไม่ เธอก็จะมีรูปร่างคล้ายกับกบอยู่ตลอดเวลา โดยที่อัตลักษณ์ของเธอก็คือกบนั่นเอง จึงทำให้เธอนั้นสามารถทำทุกอย่างที่กบทำได้นั่นเอง ต่อมาเลขที่ 4 อีดะเทนยะ เด็กหนุ่มผู้ซื่อตรง จริงจัง และจริงใจ มาจากโรงเรียนคุณหนู และมีฐานะครอบครัวที่ดีจากตระกูลฮีโร่ที่เก่าแก่ นอกจากนี้นั้นเขายังเป็นหัวหน้าห้อง 1A อีกด้วย อีดะนั้นมีอัตลักษณ์ประจำตัวก็คือ Engine ซึ่งทำให้เขานั้นมีท่อระบายความร้อนที่ขา จากความสามารถนี้เองทำให้เขาสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว และเขานั้นยังมีเหตุผลหลักของการเป็นฮีโร่อยู่ก็คือ การที่เขานั้นมีเอนจิเนียมพี่ชายของเขาเป็นต้นแบบนั่นเอง ต่อมาเลขที่ 5 อุรารากะโอชาโกะสาวน้อยน่ารักที่มักจะมองโลกในแง่ดี โดยเธอนั้นต้องการจะเป็นฮีโร่เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือพ่อกับแม่ของเธอ ด้านลักษณะนิสัยของเธอนั้นเธอเป็นเด็กสาวที่ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลาและมักจะเรียกอิซุคุว่าเดกุอยู่เสมอ แต่การเรียกนั้นเป็นความหมายในเชิงให้กำลังใจมากกว่า และไม่ใช่การดูถูกเหมือนที่บาคุโกเรียก ส่วนอัตลักษณ์ของเธอก็คือความสามารถในการควบคุมแรงโน้มถ่วง ซึ่งเธอนั้นสามารถทำให้วัตถุที่เธอสัมผัสอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงได้ แต่หากใช้นานเกินไปจะทำให้เธอนั้นมีอาการอาเจียนนั่นเอง ต่อมาเลขที่ 6 โอจิโร่ มาชิราโอะนักเรียนที่มีหางขนาดใหญ่โผล่มาจากด้านหลัง เขานั้นเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทบาทมากนัก โดยอัตลักษณ์ของเขาก็คือหาง ซึ่งหางของเขานั้นเป็นหางที่มีความแข็งแกร่งมาก และเขาสามารถใช้หางได้อย่างอิสระราวกับว่ามันเป็นมือที่ 3 ของเขาเลยทีเดียว แต่ทว่าหางนั่นเองก็ทำให้เขาลำบากในการนั่งหรือการนอนพอสมควรเลยทีเดียว ต่อมาเลขที่ 7 คามินาริเดนกิ เด็กหนุ่มที่ดูภายนอกเหมือนเด็กปกติทั่วไป แต่หากเขาใช้ความสามารถของเขามากเกินไป ก็ทำให้เขานั้นกลายสภาพเป็นเหมือนพวกปัญญาอ่อนสติไม่ดีในทันที ซึ่งอัตลักษณ์ของเขาก็คือการชาร์จไฟฟ้าทำให้เขานั้นสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าสถิตออกจากร่างกายได้ แต่ทว่าเขานั้นไม่สามารถควบคุมทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกไปได้ และถ้าหากใช้กระแสไฟฟ้านานเกินไป ก็จะส่งผลให้เกิดไฟฟ้าในสมองลัดวงจร เขาจึงต้องใช้เวลาในการพักถึง 1 ชั่วโมงเลยทีเดียว ต่อมาเลขที่ 8 คิริชิมะ เอจิโร่ นักเรียนที่มีความสนิทสนมกับบาคุโก และมีร่างกายที่กำยำอัตลักษณ์ของเขาก็คือการทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งราวกับเกราะเพื่อใช้ในการโจมตีและการป้องกันเหมือนกับว่าเขานั้นมีทั้งหอกและโล่ที่แข็งแกร่งอยู่ในตัวคนคนเดียวซึ่งคิริชิมะนั้นมีฮีโร่ในดวงใจก็คือคริมสันไลออนและใฝ่ฝันที่จะเป็นอย่างฮีโร่ที่เขาชื่นชอบนั่นเองเลขที่ 9 โกดะโคจิโกดะนั้นเป็นนักเรียนที่มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่แต่ทว่าเขานั้นเป็นคนที่ขี้อายและพูดน้อยมากๆคนที่เขาพูดด้วยเยอะที่สุดก็คือโทโคยามิและที่สำคัญโกดะนั้นเป็นคนที่เก็บความลับได้ดีมากๆด้านอัตลักษณ์ของเขาก็คือการสื่อสารกับสัตว์โดยเขานั้นสามารถที่จะคุยกับสัตว์เพื่อให้ความช่วยเหลือเขาได้นั่นเองแต่ทว่าสิ่งที่เขาหวาดกลัวที่สุดนั้นกลับเป็นแมลงต่อมาเลขที่ 10 ซาโตริคิโดะนักเรียนผู้มีกล้ามเนื้อที่ล่ำใหญ่และมีปากสีน้ำตาลหนาพร้อมกับผมที่ตั้งแหลมซาโตเป็นคนที่มีความสนใจในขนมเค้กซึ่งขัดกับรูปร่างหน้าตาของเขาเหตุผลที่เขาต้องหัดทำขนมนั้นก็สืบเนื่องมาจากอัตลักษณ์ของเขานั่นเองซึ่งอัตลักษณ์ของเขาก็คือการเปลี่ยนน้ำตาลในร่างกายเพื่อเพิ่มเป็นพลังการโจมตีกายภาพโดยเมื่อเขากินของหวานเข้าไปก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันทีแต่ถ้าหากกินมากเกินไปก็อาจจะทำให้เขานั้นเกิดอาการเวียนหัวได้ต่อมาเลขที่ 11 โชจิเมโซนักเรียนที่มีรูปร่างแปลกๆอีกหนึ่งคนโดยโชจินั้นมีรูปร่างที่สูงใหญ่และกำยำบุคลิกของเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดน้อยด้วยอัตลักษณ์ของโชจินั้นก็คืออวัยวะจำลองซึ่งเขานั้นสามารถสร้างอวัยวะเช่นหู ปาก มือ หรือตาออกมาจากด้านหลังโดยมีลักษณะเหมือนพังผืดขนาดใหญ่และแม้จะถูกตัดออกไปก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ต่อมาเลขที่ 12 จิโร่เคียวกะสาวที่มักจะมีหน้าตาที่ไร้อารมณ์อยู่ตลอดเวลาจิโร่นั้นมีเอกลักษณ์คือติ่งหูที่ย้อยยาวลงมาซึ่งอัตลักษณ์ของเธอก็คือสายหูฟังซึ่งเธอนั้นสามารถเสียบสายหูฟังที่ติ่งหูของเธอเข้ากับอะไรก็ได้เพื่อส่งคลื่นเสียงไปทำลายโครงสร้างภายในและใช้ในการโจมตีเล็กๆเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งและหากเธอต่อสายหูฟังเข้ากับลำโพงที่ขาในชุดฮีโร่ของเธอแล้วล่ะก็จะสามารถส่งคลื่นเสียงจากการเต้นของหัวใจของเธอเพื่อโจมตีศัตรูได้อีกด้วยและเธอก็ยังมีการได้ยินที่ดีกว่าคนทั่วไปมากอีกด้วยต่อมาเลขที่ 13 เซโรฮันตะเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีบทบาทมากมายนักจึงไม่สามารถยืนยันลักษณะนิสัยของเขาได้มากมายเท่าไหร่แต่อัตลักษณ์ของเขาก็คือเทปเขาสามารถสร้างเทปกาวออกมาจากข้อศอกของเขาเพื่อใช้ในการเหวี่ยงจับมัดหรือแม้กระทั่งใช้ดึงตัวเองไปยังสถานที่ต่างๆได้อีกด้วยต่อมาเลขที่ 14 โทโคยามิฟูมิคังเงะเด็กนักเรียนอีกคนที่มีอวัยวะส่วนหัวเหมือนกับอีกาซึ่งเขานั้นเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบมากเหนือกว่านักเรียนทั่วๆไปอัตลักษณ์ของเขาก็คือการดึงเอาสัตว์ที่มีชื่อว่า Dark Shadow ออกมาต่อสู้ได้เหมือนกับมีอีกหนึ่งตัวตนซึ่งถ้าเขานั้นอยู่ในจุดที่มีความมืดมากพลังจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแต่ตัวเขาเองนั้นก็จะเสียการควบคุม Dark Shadow ไปด้วยต่อมาเลขที่ 15 โทโดโรกิโชโตะลูกชายของเอนเดเวอร์ฮีโร่อันดับ 2 รองจากออโรไมเด็กนักเรียนโควต้าคนที่ 2 ของห้อง 1A ซึ่งมีอัตลักษณ์ก็คือครึ่งร้อนครึ่งเย็นแยกเป็น2ซีกทางฝั่งซ้ายและขวาตามลำดับซึ่งโทโดโรกินั้นเป็นนักเรียนที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของห้อง 1A จุดเด่นของเขาก็คือมีรอยหน้าที่โดนลวกอยู่ที่ซีกด้านซ้ายนั่นเองต่อมาเลขที่ 16 ฮางาคุเระโทรุมนุษย์ล่องหนที่ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของเธอซึ่งสิ่งที่รู้นั้นมีเพียงข้อมูลที่ว่าเธอคือผู้หญิงซึ่งสังเกตได้จากน้ำเสียงและการแต่งตัวของเธออัตลักษณ์ของฮางาคุเระคือการล่องหนโดยการล่องหนของเธอนั้นจะคงอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่สามารถทำให้สิ่งอื่นนั้นล่องหนได้ซึ่งจะมีเพียงการแต่งตัวเท่านั้นที่จะทำให้เรารู้ว่าเธออยู่ตรงไหน ต่อมาเลขที่ 17 บาคุโก คาสึกิ เด็กหนุ่มจอมมุทะลุทะนงตัว และก้าวร้าว เพื่อนร่วมห้องตั้งแต่เด็กของอิซุกุ มีอัตลักษณ์ก็คือ พลังระเบิดที่สามารถเปลี่ยนเหงื่อให้มีฤทธิ์เหมือนไนโตรกลายเป็นระเบิดได้ ปกตินั้นเขามักจะดูถูกอิซุกุตั้งแต่เด็ก แต่กลับเคยถูกอิซุกุช่วยไว้หลายครั้งทำให้เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเขานั้นเหนือกว่าอิซุกุมาก ต่อมาเลขที่ 18 มิโดริยะอิซุคุ อัตลักษณ์ก็คือ One for All ซึ่งอิซุคุนั้นเป็นเด็กชายที่เกิดมาไร้อัตลักษณ์และไม่มีพลังพิเศษเฉพาะตัวใดๆเลย แต่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่และยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโอโรไมจากความฝันที่อยากเป็นฮีโร่ตั้งแต่เด็กๆแม้จะถูกเพื่อนที่มีอัตลักษณ์แกล้งมาตั้งแต่เด็กก็ตาม แต่เขานั้นก็มองโลกในแง่ดี และมีความกล้าหาญความตั้งใจ ความพยายาม และความอดทนสุดๆเช่นกันจนกระทั่งได้มาเจอกับออโรไมซึ่งแม้ครั้งแรกนั้นออโรไมจะไม่เชื่อว่าผู้ที่ไม่มีอัตลักษณ์นั้นจะเป็นฮีโร่ได้ แต่ด้วยหัวใจที่ต้องการช่วยเหลือผู้อื่น และเหมาะสมที่จะเป็นฮีโร่จึงทำให้อิซุคุได้เป็นลูกศิษย์ของโอโรไมเพื่อรับการถ่ายทอดอัตลักษณ์สืบต่อจากเขานั่นก็คือ One for All อย่างไรก็ตามด้วยความพยายามและความช่วยเหลือของออโรไมนี่เองทำให้อิซุคุสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียน UA สาขาฮีโร่ห้อง 1A ได้สำเร็จ คนต่อมาเลขที่ 19 มิเนตะ มิโนรุ เจ้าตัวจิ๋วจอมลามกตลกและขี้เล่น มิเนตะเข้าเรียนเพื่อเป็นฮีโร่ แต่เขากลับติดนิสัยขี้ขลาดสุดๆ เมื่อต้องเผชิญกับอันตราย มิเนตะไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องการต่อสู้มากนัก แต่ก็เป็นคนที่ฉลาดลำดับต้นๆของห้องเรียน อัตลักษณ์ของเขาก็คือลูกบอลเหนียวหนึบที่เหมือนกับองุ่นและเด้งดึงออกมาจากหัวของเขา ซึ่งระดับความเหนียวนั้นจะขึ้นอยู่กับสุขภาพของเขานั่นเอง คนสุดท้ายเลขที่ 20 ยาโอโยโรสุโมโมะสาวที่ได้รับโควต้าเข้ามาเรียนเช่นเดียวกับโทโดโรกิโชโตะและเป็นถึงรองหัวหน้าห้องเรียน 1A เธอนั้นมีความรู้และความสามารถในการวิเคราะห์ที่แม่นยำ แต่เธอขาดซึ่งความมั่นใจในตัวเอง และมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับโทโดโรกิเสมอ อัตลักษณ์ของเธอก็คือการสร้าง ซึ่งเธอนั้นสามารถใช้ไขมันในร่างกายของเธอ สร้างเป็นวัตถุอะไรก็ได้ แต่เธอต้องมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างโมเลกุลของวัตถุชนิดนั้นๆจึงจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้นั่นเอง และปิดท้ายกันด้วยโชตะไอซาวะหรืออีเลเซอร์เฮดอาจารย์ประจำชั้นของพวกเขาผู้ที่มีความสามารถในการลบล้างอัตลักษณ์เพียงแค่จ้องมองอัตลักษณ์ของเป้าหมาย ก็จะทำให้เป้าหมายนั้นไม่สามารถใช้อัตลักษณ์ได้ชั่วคราว จนกว่าเขาจะทำการกระพริบตานั่นเองก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของสมาชิกห้อง 1A แห่งโรงเรียน UA จากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ที่เรารวบรวมมาให้คุณในวันนี้ขาดตกอะไรไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ